จุดไหนที่อังกฤษจะเอาชนะสเปนเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่
ผมก็มองว่าเกมโจมตีคือวอลเกอร์สำคัญที่จะโจมตีให้สเปนเองอ่ะเขาไม่รู้จะเอาใครเมื่อไหร่เป็นตัว
ครับ
free man เข้ามา
อืมจุนคิดว่าสเปนทีมที่เก่งกาจที่สุดในยูโรครั้งนี้
ครับ อืม
หรืออังกฤษทีมที่โชคอยู่ฝั่งเขาเหลือเกิน
ครับ
ชาติไหนจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับ อี พี นี้อยู่กับโค้ชจุนอนุรักษ์เสเกิดแล้วก็ผมโค้ชจิ
ครับผม
PPTV Sport Talk นะครับแป๊บเดียวเนาะรอบชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะระเบิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ละตอนตีสอง
ครับ ใจหาย
อืม
เร็วไป
มันปรับตัวไม่ทันนะ
ใช่ครับ
นอนเช้าเจอพระบิณฑบาตตลอด
<chuckles> แหม่ ก็ต้องยอมรับว่าอังกฤษเองทำให้เรารู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจ
ตื่นตาตื่นใจหรือชวนง่วง
ใช่ครับ
ตกใจที่อังกฤษมีฟอร์มกันเล่นแบบนี้
ก็โอเคอะ เซาธ์เกตปรับตัวได้ดี
อ่า อ่า
ในมุมกลับกันเขาอาจจะเริ่มต้นไม่สวยงามแต่บทสุดท้ายเขาบอกความไม่สวยงามมันอาจจะเป็นสูตรสำเร็จ
ครับ อ่ากระท่อนกระแท่นเนี่ยอาจจะสู่แชมป์ได้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นคู่ชิงชนะเลิศเนาะ
ใช่ครับ ครับ
กับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติอังกฤษ
อือฮึ
ต้องบอกว่าทีมกระทิงดุเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะกว่า
ใช่
ถือว่าอยู่ในสายที่แข็งกว่า
ครับ
ส่วนทีมชาติอังกฤษครับเขาบอกว่าโชคดี
อืม
อยู่ในสายที่สบายหน่อย
ครับ
ไม่อยากใช้คำว่าอ่อนมันจะดูถูกทีมชาติอื่นเกินไปเอาคำว่าแค่สบายหน่อย
อะ
ก็แล้วกันแต่ว่าพวกเขาทำตัวให้ไม่สบายเอง
เลือก ใช่ครับ แต่ละเกม ต้องใช้คำว่าเอาตัวรอดแต่ละเกม
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันหน่อย
ครับ
ว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติสเปน
ครับ
และก็ทีมชาติอังกฤษเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อือฮึ
เราเริ่มจากเต็งหนึ่งก่อนไหมเต็งหนึ่งจริงๆอ่ะเต็งหนึ่งจริงๆตอนนี้ที่ไม่ใช่แค่คนในบ้านเกิดยกให้ชาตินั้นอ่ะเป็นเต็งหนึ่ง
ได้ครับ อา อืม ครับ
<laughs> นั่นคือทีมชาติสเปนนะครับ
ครับผม
ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เขาวิเคราะห์มาแล้ว
อืม
ตั้งแต่เข้ามาสู่รอบ สิบหก สุดท้าย
ครับ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายว่าสเปนเนี่ยคือเต็งหนึ่ง
ครับ
อ่ะรอบแรกในรอบแบ่งกลุ่มครับ
อือฮึ
โค้ชจุ่นมองสามนัดของสเปนในมือของหลุยส์เดลาฟวนเต้เป็นยังไงบ้าง
คือมันสวยงาม ต้องยอมรับว่าเป็นเกมรุกที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วมีความไหลลื่นนะครับการที่ไม่เสียประตูเลย
ครับ อืม
มันก็บ่งบอกถึงวินัยเรื่องเกมรับนะครับ Clean Sheet ในรอบแรก
อืม
นะ ยิงได้ถึง ห้า ประตู
อืม
นะครับ ชนะโครเอเชีย ชนะอิตาลีชนะ
ครับ
เอ่อแอลเบเนียครับ
แอลเบเนีย อืม
พอรอบสองมามันเริ่มเห็นแผล การมาโดน
จอร์เจีย
จอร์เจียยิงทำนบแตก
อืม
ก็คิดว่าเฮ้ยคงจะเป๋ แต่ด้วยวิธีการเล่นมันยกระดับขึ้น นวดไปเรื่อยๆจนได้ประตู
ครับ
นะครับ ชนะ สี่หนึ่ง
อืม
นะ แล้วพอมารอบ แปด ทีมนะครับเจอทีมที่เขาเรียกว่าคู่ชิงไกลๆอ่ะ
ครับ อืมเสียดาย
เจ้าภาพแล้วมีองค์ประกอบพร้อมนะ แล้ววันนั้นเป็นเกมหนึ่งที่บอกว่าจนสเปนเองอ่ะวิธีการเล่นเขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ลดลง มันก็เอาชนะได้
อืม
ในช่วงทดเวลา
อ่า ช่วง extra time ต่อเวลาพิเศษนะครับ
ครับผม
แล้วมาถึงรอบรองชนะเลิศ
อือฮึ
ที่เจอกับฝรั่งเศส
อืม
วันนั้นโค้ชจุ่นมองว่าสเปนฟอร์มดีไหม คือยังรักษาฟอร์มตั้งแต่ สามนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มรอบ สิบหก รอบ แปด ทีมไม่ได้ไหม หรือรู้สึกมัน drop ลงบ้างไหม
มันก็มี มีจุดหนึ่งที่เราคุยกันว่า โอเค เราเขาเจอทีมที่ประสบการณ์เหนือกว่าเขา แต่ในคุณภาพวันนั้นมันมีสิ่งที่พิเศษมหัศจรรย์ในเรื่องของการเล่น
อืม
นะครับ การยิงของเจ้าหนูยามาลเองนะครับ
อ่า
แล้วก็การได้โอโมมาจบสกอร์
ครับ
นะครับ ภาพมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมบอกว่า เฮ้ย อย่าลืมนะ สิ่งที่สเปนเขายกระดับคือเมื่อไหร่คนอื่นหายไปจากเกม มันก็มีจุดขายของเขาคือความแน่นอนในเกมป้องกันด้วย
อืม แล้วโค้ชจุ่นมองว่ารอบแบ่งกลุ่มสามเกมแรกกับรอบน็อกเอาท์เดลาฟอนเต้แตกต่างกันไหม
อือฮึ
มีการเปลี่ยนวิธีการเล่นมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม มันก็เราเห็นว่าในเกมรอบแรกนัดสุดท้ายอะ เขาสามารถที่จะยืดหยุ่นเกมโดยการขยับผู้เล่นถึง
อืม
สิบ ตำแหน่ง
ครับ
แล้วมันก็ต่อยอดว่าตัวเปลี่ยนเขาเริ่มรู้ว่าเขามีทั้งเกมฟิตเนส แล้วก็มีความสัมพันธ์ในเกม สิบเอ็ด ตัวแรกที่เป็นแกนหลัก จุดเนี้ยมันก็เลยรักษา balance ได้ พอเขาเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่า หรือว่าทีมที่อยู่ในระดับเท่าเขาเนี่ย อย่าลืมว่าสเปนเองอยู่ในทีมที่ ranking เนี่ย ใน ในเข้ามาเนี่ยน้อยที่สุดนะ
อือฮึ
อ่า การเข้าชิงครั้งเนี้ย
ครับ
อ่า มันก็เลยบอกว่า เฮ้ย ในเมื่อผู้เล่นเขาไม่มีซูเปอร์สตาร์ในทีม
อืม
เราเห็นว่าสเปนชุดนี้เป็นนักเตะที่เกรดเท่าๆกัน
ครับ
แม่ แล้วก็สิ่งที่มันตามมาให้เห็นต่อว่า ในเมื่อเขามีทีมเจอทีมที่ดีกว่า เขาสามารถเอาตัวรอดยังไง
อืม
<coughs>
แล้วก่อนที่ทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
การเห็นรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลในทีมชาติสเปนที่จะมาทำศึกในรายการเนี้ย
ครับ
โค้ชจุนมองสเปนชุดนี้ยังไง เอา เอายังไม่เห็นผลงานก่อนนะ
อืม
ตอนแรกคิดว่าเป็นตัวเต็งไหม หรือจะสามารถหลุดเข้ามาชิงแบบณปัจจุบันได้หรือเปล่า
ดีสุดน่าจะรอบสี่ทีม
ที่คิดไว้
ใช่ เพราะว่าหนึ่งการไม่มีความหวังก็คือหน้าเป้าที่เป็นธรรมชาติ โมราต้าเองไม่ใช่หน้าเป้าที่เป็นธรรมชาติ
อืม
แล้วโมราต้าแบกทั้งเป็นกัปตันทีม
ครับ อืม
นะ แล้วก็เชื่อเหรอว่าเขาจะสตาร์ทไอ้เจ้าหนูยาเมาวัย สิบหก ปีเป็นตัวจริง
อืม อืม
นะวิลเลียมจะเป็นตัวจริง
ครับ
คาบาคาวเองถึงเวลาแล้วหรือยัง
อืม
อ่า แล้วคู่เซนเตอร์ลงตัวไหม
อืม
นะ กลางแม่ก็ยังตั้งคำถามว่าโรดี้คนเดียวแหละที่ดูเด่นสุดในกลางชุดนี้
อ่า อ่า
บทสุดท้ายภาพมันค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่า
ไม่เป็นอย่างนั้น อ่า
เหมือนดอกเห็ดที่โดนน้ำ
อ่ะ แล้วพอโค้ชจุนเริ่มดูสเปนเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ความคิดนั้นกับฟอร์มการเล่นที่เห็นจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรที่รู้สึก เฮ้ย เซอร์ไพรส์จังเลย
อืม
กับสเปนชุดนี้
เกมแรกเกมโครเอเชีย
อ่า
เกมที่เจอกลางสามคนที่เก๋า เจอโควาซิชเจออ่า
อ่ากลาง สามตัวร้อย
แล้วเหนือเลย แต่บทท้ายสเปนใช้วิธีการเล่นที่มีความแยบยล
<laughs> อืม
ในเรื่องของการเล่นเกม pressing แย่งบอลกลับมาครอบครองบอลเร็ว แล้วใช้เกมพื้นที่ด้านข้างโจมตีได้
ครับ
แล้วก็เล่นเกม half space แนวลึก
อืม
เกมที่ไอ้ ฟาเบียนลุยเองเด่นขึ้นมาทันที
อืม
เริ่มรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็เกมรับที่แบ็กซ้ายขวาสองข้างกูกูเรย่าคาบาคาวเองมีวินัยเกม
ครับ อืม
ทำให้คู่เซนเตอร์ทำงานง่าย
ครับ
โอ้โห ยังไม่รวมการเข้ามาของเปรดี้ที่บาดเจ็บในเกมที่กับเยอรมัน
อืม
และทำให้โอกาสของโอโม่กลับมาเกิดได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ แล้วทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับทีมชาติสเปนโค้ชจุนมองว่าจุดแข็งของพวกเขาคืออะไร
ความเข้าใจในแท็กติก
อืม
แล้วก็จังหวะในเรื่องของการเล่นพื้นที่ จังหวะไหนเสียเปรียบได้เปรียบ การเลือกเล่นใน tempo ฟุตบอล คือ
ครับ
รู้จังหวะว่ามีตัวคุมจังหวะรู้จังหวะในพื้นที่ตรงไหนที่ได้เปรียบเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เขาสร้างเหตุการณ์ตรงนั้น
อือฮึ อือฮึ แล้วจุดอ่อนล่ะ มันอยู่ที่กองหน้าตัวเป้าอย่างโมราต้าไหมหรือคู่เซนเตอร์
อืม อา
ถ้าโดนทีมเคี้ยวๆกว่านี้
ครับ
อาจจะเป๋ได้
ก็พะ
ตรงไหน ตรงไหนคือจุดอ่อนมากกว่ากัน
หนึ่ง หน้าเป้าที่โอเคโมราต้ายิงลูกแรกในการสตาร์ทของยูโรนะครับอ่าใช่
เออเหมือนจะดีเนาะ <chuckles>
เหมือนจะเปิดหัวมาได้ดี บทสุดท้ายเขาก็เริ่มปรับตัวเองมาเป็นคนที่มีวินัยสร้าง Impact กับเกมได้
อืม
แล้วตามมาคือสิ่งที่เราเห็นคือสเปนเสียประตูง่ายขึ้น
อ่า
อ่า จุดเนี้ยแหละที่อันความ
อ่า
ความ เขาเรียกว่ามันเป็นบาดแผลที่เขารู้ว่าถ้าเขาโดนแล้วเขาต้องมาเล่นเกมเนี่ยทำให้วิธีการเล่นเขาแตกต่างไป ผมมองว่าจุดอ่อนเขาคือเกมป้องกันเริ่มมีให้เห็น เมื่อไหร่กูกูเรย่าหรือแบ็กสองข้างเสียใครไปคนหนึ่ง
อ่า เท่ากับว่าโค้ชจุนมองว่าเกมรับน่าจะเป็นจุดอ่อนมากกว่ากองหน้าตัวเป้าเพราะด้วยแท็กติกของเดลาฟวนเต้
ใช่ ถูก อือฮึ
อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้โมราต้าอาจจะยิงไม่เยอะ
อา
ถูกไหม
มีส่วน
เพราะว่ามีแฟนๆของคนสเปนอะนะเขาก็เหมือนกับไม่พอใจมีโห่โมราต้า
ครับ อืม
ในบางเกมเหมือนกัน จนโมราต้าก็ออกมาน้อยใจนะว่าแบบ
ใช่
เฮ้ย โอ้โห ก็ทำเพื่อชาติอยู่อ่ะ
อืม
ก็อาจจะไม่จำเป็นเป็นกองหน้า
อือฮึ
คนเรามันยังยึดติดไง ยึดติดว่ากองหน้าคือต้องทำประตูเยอะ
ถูก
แต่โมราต้าเนี่ย สกอร์รวมทั้งหมดในยูโรอ่ะติด top three นะ
ใช่ครับ
อ่าติด top three ที่คนยิงเยอะสุด
อือฮึ
ที่ตั้งเล่นตั้งแต่เล่นมาในยูโรด้วยนะครับ
อือฮึ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดถึงทีมชาติอังกฤษกันดีกว่าครับโค้ชจุนครับ
ครับผม
ทีมชาติอังกฤษเอาก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เลย
อืม
มองอังกฤษชุดเนี้ย พอเห็น ยี่สิบหก รายชื่อแล้วเนี่ย คิดว่าจะถึงรอบชิงไหม
ผมมองการที่พอเข้าสู่แคมป์ทีมชาติเนี่ย สิ่งที่มันตามมาคือคาแรกเตอร์ของผู้เล่นที่เล่นกับสโมสร
อืม
เราเชื่อว่า โอ้โห คุณภาพคับแก้วมาก
ครับ
นะ ไม่ว่าเป็นพาลเมอร์เองโฟเดนเองนะ
อืม
แล้วก็จูดเบลลิงแฮมเอง
จูดเบลลิงแฮม
คือทุกคนมันแบก แบกอะไรกับผลงานที่มาสู่แคมป์ทีมชาติ
ครับ
ก็เชื่อว่าเซาเกตเองคงจะมีอะไรที่ทำให้พวกเนี้ยดีขึ้นเหมือนตอนที่อยู่กับสโมสร
อืม
ตรงนี้สำคัญ แต่บทสุดท้ายอะพอสตาร์ทหัวมาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เริ่มต้นเกมดีมาก
เออ
สิบห้า ทีแรก จูดเบลลิงแฮมทำประตูในเกมที่ชนะเซอร์เบีย
ครับ ดูหวือหวาวูบวาบเออ
เราก็ อืม ใช่ เกมลงตัวแต่ภาพมันตั้งคำถามว่าการไม่มีแบ็กซ้ายธรรมชาติ แล้วการใช้ทริปเปียร์แล้วมองว่านี่คือแบ็กซ้าย
ครับ
มันก็ตั้งคำถามแล้วเฮ้ย squad มันดีเหรอ การที่เอาเทนต์มาเล่นกลางรับ
อืม อืม
คู่กับไรท์มันใช่เหรอ
อืม
บทท้ายมันก็ไปแก้ไขในสถานการณ์เกมที่เขามองว่ามันไม่ใช่จริงๆ
ครับ
มันอันตราย
อืม
แต่รอบแรกมันเป็นเกมที่เขาอยู่ในกลุ่มที่สามารถทดลองได้
อืม
มันก็เลยเอาตัวรอดได้ เกมมีห้าแต้มในรอบแรก
อืม อืม
แล้วก็เสมอเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง
ครับ แล้วว่าสโลวีเนีย
เสมอ อ่า ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ยิงเข้าแต่โดน วี เอ อาร์ ยึด
อืม
อืม
มันก็เลยบอกว่าเขายังไม่ลงตัวเลย เขายังมีความกระท่อนกระแท่นอยู่
อืม
วิธีการเล่นสิ่งที่เริ่มมีให้เห็นคือการเริ่มขยับผู้เล่นที่เปลี่ยนลงไปแล้วเกมมันยกระดับ
ครับ แล้วมันใช่เหรอ มันใช่เหตุผลจริงๆหรือที่ต้องมาทดสอบทีมในทัวร์นาเมนต์ที่มันเริ่มเตะไปแล้ว
ก็เหมือนที่เซาเกตให้สัมภาษณ์แหละ เขาบอกว่า เออ เฮ้ย เขามาเขามีปัญหานะ การที่โอเค
อืม
เอ่อ ความไม่สมบูรณ์ของลุคชอ
ครับ
นะ เขาไม่มีฟิลิป นะ มันก็เฮ้ย
อ่าอ่าคาวินฟิลิป
เขามีกลางรับธรรมชาติที่เป็นคู่มือใช้งานเขาประจำ
อ่า
แต่บทท้ายผู้เล่นที่เลือกมา
ครับ
มันมีราคาอยู่ในตัว
อืม
อยู่ที่ว่าจะหยิบใช้หรือจะขยับแท็กติก
อืม
อ่ะ แล้วก็เห็นแล้วเราเริ่มเห็นในเรื่องของการเข้ารอบสองมา การที่มาเจอกับไอ้สโลวาเกีย
ครับ
เกมวันนั้นน่ะ มันเป็นเกมที่บ่งบอกว่าสถานการณ์เขาไม่เคยเจอโดนนำ
อืม อืม
แล้วก็กลับมาสู่เกม
ครับ
ท้ายเกม
อืม
เหมือนคนจมน้ำแล้วมีใครเอาจุดเอาไม้ไปช่วยเกี่ยวขึ้นมานะ แล้วก็
<laughs>
แล้วก็มาได้ประตูจาก
เออเออ
เอ่อ แฮร์รี่เคนประตูชัย
ครับ
มันก็เลย เฮ้ย เออ ขุมกำลังทุกอย่างมันเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเขาควรจะทำอะไรกับเวลาอย่างนี้
อืม แล้วโค้ชจุ่นรู้สึกไปหรือเปล่าครับว่าตัวเซาเกตเองอ่ะ ฝืนเล่นตัวเดิมๆระบบเดิมๆ
อืม
เปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อยเกินไปหรือเปล่า
อืม
หรือจริงๆในทัวร์นาเมนต์ที่มันแข่งจริงแล้วเนี่ย มันก็ทำได้ประมาณที่เซาเกตทำนั่นแหละ
ผมแยก แยกส่วนนะ แยกส่วนในเรื่องของ โอเคอะ ในการเล่นทัวร์นาเมนต์อะมันขยับผู้เล่นมากไม่ได้เยอะถ้ามันเป็นเกมที่งวดเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ อือฮึ อืม
อ่ะ เซาเกตก็จะเลือกขยับบางตำแหน่ง โอเค อย่างเก่งเราก็เห็นว่า โอเค การเปลี่ยนหน้าที่หลายๆคนหมุนหน้าได้ เครฮีมั่ง
ครับ
ไอ้ ไอ้ โทษที ไอ้เจ้า
เอเซ่
เอเซ่มั่งนะ
อ่า
เราเห็นใช้ที่ยิงโทนี่มั่ง
โทนี่บ้างวัสกินบ้างอ่า
อืมเนี่ยมันเป็นจุดดี
อืม อืม อืม
ให้โอกาสผู้เล่นลงไปขยับเขาได้สร้างความสัมพันธ์
ครับ
แต่บนท้ายเขาไม่ได้ใช้แบบยืนระยะ
อืม อืม
มันแค่ใช้ในช่วงจังหวะสถานการณ์
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์คือผู้เล่นลงไปแล้วพร้อมทำงานให้แต่แนวทางการเล่นของอังกฤษอะ
อืม
ความกระหายในเรื่องของ passion ในเรื่องของการแย่งบอล
ครับ
การป้องกันช่วยกันป้องกัน
อือฮึ
มันลดลงไป มันเป็น
อืม
shape play
อืม
อ่า แต่สิ่งที่อังกฤษมีคือเรื่องของการ passing บอล
อืม
จำนวน pass แต่ละเกม แปดร้อย เก้าร้อย pass
ครับ
กดคู่แข่งได้
อืม แล้วอ่ะเราพูดถึงในมุมที่เซาเกตอาจจะมีคนตำหนิติเตียนว่ากล่าวตักเตือนกันเยอะแยะมากมายจากแฟนบอลทั่วโลก
ครับ อือฮึ ครับ
โดยเฉพาะทั้งคนอังกฤษ
ครับ
และคนแถวนี้ <laughs> ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา
อือฮึ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกเองในตัวเซาเกตที่ทำได้ดีนะเอามุมดีบ้างมันก็มีแหละ
ครับ อือฮึ อา ถูกครับ
ในมุมดีของเซาเกตในทัวร์นาเมนต์นี้ความรู้สึกของผมคือเขาเปลี่ยนตัวถูกจุด โค้ชจุนมองงี้ไหมอย่างเช่นเกมกับเนเธอร์แลนด์เขาเลือกที่จะใช้วัตกิน
อืม
เอาความเร็วไปสู้กับกองหลังตัวเก๋าสองคน
อืม อืม
ฟานไดกับเดอฟรายหรือในเกมกับสวิตเซอร์แลนด์เขาเลือกที่จะส่งโทนี่เพราะเขามองว่าจุดโทษแน่ๆโทนี่ยิงจุดโทษชัวร์กว่า
ครับ อืม อืม ครับ
โค้ชจุนเห็นด้วยกับผมตรงนี้ไหม
ผมเห็นด้วยแหละ เพราะว่า หนึ่ง ในเรื่องของการสตาร์ตผู้เล่น มันก็มีตัวเปลี่ยนที่ดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดลองเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปสตาร์ต
อืม
เขาจะมีตัวเปลี่ยนที่ดีขนาดไหนอา
อ่า
มันก็เป็นคำถามตอบกลับมา แต่ถามว่า
ครับ
โอเคอะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ผู้เล่นน่ะ มันดีตรงที่ว่าทุกคนยอมรับกันในเรื่องของการแย่งตำแหน่ง
ครับ
แต่ในมุมมองก่อนว่าการอ่านแทกติกของคู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะเกมกับสเปน มันต้องเรียนรู้กับสเปนแล้วแหละ
อืม
แต่เขาก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเขา อือฮึ
ครับอ่ะเรามาพูดถึงภาพรวม เก้าสิบ นาทีในเกมรอบชิงยูโรกันหน่อย
ครับ
โค้ชจุนมองว่ารูปเกมวันเวย์ไหมสเปนจะบุกจนกว่าได้ประตูขึ้นนำตามสไตล์อังกฤษทัวร์นาเมนต์นี้คือโดนนำเมื่อไหร่เดี๋ยวโอเคเพิ่งตื่น
อืม ครับ
ต้องบุกแล้วเว้ย
ครับ
ต้องคึกคักแล้วเว้ย
ครับ
เป็นอย่างนั้นไหม
ผมไม่อยากเห็นอังกฤษมายิงท้ายเกม หรือเอาตัวรอดจากช่วงสถานการณ์ที่คับขัน
ครับ
อ่า อันเนี้ยเชื่อว่าแฟนบอลอังกฤษก็คงคิดอย่างนั้น
อืม
ผมก็เชื่อว่าสเปนน่ะมีคุณภาพในเรื่องของเกมตรงกลางที่เหนือกว่า
อืม
อ่า มันก็จะไปต่อยอดกันเกมตรงกลางมันฟัดกันขนาดไหน
ครับ
แล้วเกมการไหลกับตำแหน่งเราเห็นซาก้ากลับมาเล่นหลังห้าและถอยกลับมาเป็น
อืม
เป็นวิง เป็นแบ็กอีกคนนึง
เป็นวิงจริงๆละอ่าเป็นวิงจริงๆละ
อ่า อ่า บทสุดท้ายมันก็ตอบโจทย์ไหม ถ้าจะสร้างเกมรุกกับเราเห็นว่าการได้ประตูของอังกฤษน่ะคือมันมาจากทางขวาซะส่วนใหญ่
ครับ
อ่า ณ เวลานี้การได้ลุคชอกลับมา คุณสามารถสร้างสรรค์เกมรุกจากซ้ายขวาได้
อืม
อ่า เกมไหลลื่นไหม ค่าแฮร์รี่เคนบทบาทกลับมาเล่นบอลได้เยอะขึ้น
ครับ
จุดเนี้ยผมมองว่ามันเป็นการที่เราเห็นว่ารอยต่อหน้าเป้าแฮร์รี่เคนดูมี action การเล่นเยอะขึ้นกว่าโมราต้า
อืม ครับ
หนึ่งตำแหน่ง
อืม
ซ้ายขวาเท่ากันโฟเดนกับซาก้า
อืม ครับ
มาเทียบกับไอ้เจ้าไอ้มายาไอ้เจ้าหนู
อ่ะนิ นูอ่านิโก้วิลเลียมกับลามินยามาลอ่า
นี่ อ่ามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเฮ้ยไอ้ซ้ายขวาเท่ากัน เกมตรงกลางสเปนเหนือกว่า
อ่า อ่า
line four ใครบิวอัพได้ดีกว่า ก็เทียบสโตนเองก็เทียบกับไอ้ลาป็อก
อ่า ครับ
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเจอเพื่อนนะ
อืมอืม
อ่าเพื่อนเก่านะ
เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
อ่าแล้วก็ถามว่าในมุมตรงเนี้ยถ้าเทียบกันผมยังมองว่าสเปนอ่ะดูกดกว่า
อืม
ถ้าเทียบนะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเทียบประสบการณ์ในความเขี้ยว
อืม
ถ้าผู้เล่นใน squad นี้แล้วเล่นตามสไตล์ตัวเองถนัด
ครับ
อยู่ที่โค้ชอยากให้สไตล์ตัวเองเกิดไหม
อืมแล้วจุดไหนที่จะทำให้สเปนเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่
ก็มองความผิดพลาดของผู้เล่นอังกฤษแหละที่เป็นความ panic ในเรื่องของการป้องกัน เราเห็นอังกฤษเสียประตูจากลูกง่ายๆในเรื่องของการที่โดนแทงทะลุลายมั่งนะการวิ่งตัดหลังลายไปอ่าก็การโจมตีลูกกลางอากาศตรงเนี้ยสเปนไม่ไม่ได้เก่งลูกกลางอากาศ
ครับ อืม
อ่ามันก็เลยทำให้โอเคเราเห็นไอ้เจ้าหนูยาเมาเปิดบอลเข้าไปตรงเนี้ยจุดนั้นแหละคือจุดตายระหว่างการทำงานระหว่างประตูเอง
ครับ
อ่าเขาก็เห็นความ panic ของพิกฟอร์ดที่ panic ในเรื่องของการออกมาตัดบอลภาพพวกเนี้ยผมก็เลยมองว่าสเปนเขาก็อ่าน
อืม อา ครับ
อืม
แล้วจุดไหนถามกลับกันบ้าง แล้วจุดไหนที่อังกฤษจะเอาชนะสเปนเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่
ก็ดึง ดึงในเรื่องของ shape ในเรื่องของ transition น่ะ อังกฤษมี มีพื้นที่ในการโจมตีในการยิงแถวสองอย่างไรอะไรก็มี แล้วก็มีความก้าวร้าวของจูดที่จะสอดเข้าไป แล้วก็จุดหนึ่งที่สำคัญผมก็มองว่าเกมโจมตีคือวอลเกอร์สำคัญที่จะโจมตีให้สเปนเองอ่ะเขาไม่รู้จะเอาใครเมื่อไหร่เป็นตัว
ครับ
free man เข้ามา
อืม
โอกาสอย่างเงี้ยผมเชื่อว่านัดชิงเราเคยเห็นลุค ลุคชอเคยยิงประตูเร็วมาแล้ว
ครับ
อ่าแต่บทสุดท้ายอังกฤษก็ต้องไปต่อเวลาแพ้จุดโทษ
อืม
แล้วเกมเนี้ยมันก็เป็นเกมเชื่อว่าความก้าวร้าวดุดันของอังกฤษอ่ะ
ครับ
เขาอยากได้ถ้วยนี้สักทีหนึ่ง
อ่ะ ยังไม่เคยได้
ใช่ครับ
สเปนสามแล้ว เข้าชิงห้าได้สามครั้งโอ้โห
ใช่ อืมประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่กว่า
สถิติสวยหรู โดยเฉพาะรอบรอง หก ครั้งรวมครั้งที่ผ่านมาเพิ่งที่จบลงไปเนี่ย
ครับ อือฮึ
ชนะรวดทั้งหกครั้ง แสดงว่าสเปนการันตีถ้าเข้าถึงรอบรองเมื่อไหร่
ใช่ อืมโอกาสเป็นแชมป์ถูกครับ
เข้าชิงเมื่อนั้น แล้วสุดท้ายครับ โค้ชจุนคิดว่าสเปนทีมที่เก่งกาจที่สุดในยูโรครั้งนี้
ครับ อืม
หรืออังกฤษทีมที่โชคอยู่ฝั่งเขาเหลือเกิน
ครับ
ชาติไหนจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของอังกฤษแล้วผมมองว่าเขาเคยทำที่ดีที่สุดคือรองแชมป์แล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่กลับมาสู่แชมป์โดยกระท่อนกระแท่นจากฟอร์มการเล่นนำมาสู่โชคชะตาแล้วก็มีวิธีการจนบทสุดท้ายเนี่ยการเลือกผู้เล่นในแดนสุดท้ายแล้วลงไปตอบโจทย์เชื่อว่าอังกฤษถึงเวลาที่เป็นแชมป์ครับ
อืม ครับ อืม อืม มันก็เคยเกิดขึ้นแหละที่เข้าชิงชนะเลิศในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้สองครั้ง
ครับ อือฮึ ครับ
จะมีครั้งหนึ่งอาจจะพลาดไป ครั้งหนึ่งอาจจะได้หรืออาจจะพลาดทั้งสองครั้ง
อือฮึ ครับ ครับ
แต่โค้ชจุนมองว่าครั้งนี้อังกฤษจะแก้ตัวจากสามปีที่แล้ว
อืม
ในนามยูโร สองพันยี่สิบ ได้
ถูกครับ
จะจบใน เก้าสิบ เลยไหม หรือต้องยืดเยื้อ ตอนนี้อังกฤษมั่นใจแล้วนี่ ยิงจุดโทษได้
อาครับ
เอาจิมมี่ฟอยฮัสเซลแบงค์มาช่วย train แล้วนี่
อือฮึ อือฮึ
ยิงจุดโทษเข้าห้าคนเป็นครั้งแรก
ครับ
เก้าสิบ นาทีไหม หรือต้องยืดเยื้อ
สิบห้านาทีแรกก็เคยยิงมาแล้วท้ายเกมก็ยิงมาแล้วเชื่อว่าเกมนี้อาจจะเป็นการยิงประตูกลางเกมช่วงนาทีที่กลางหกสิบอะไรประมาณนี้เป็นโอกาสเป็นผู้ชนะแล้วก็จบในเก้าสิบนาทีโอกาสที่อังกฤษจะเป็นผู้ชนะอยู่ในเกมเก้าสิบนาทีครับ
อ่า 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 โอเคครับ นั่นคือบทสรุปของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดกับยูโร
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติอังกฤษ
ครับ
จะเป็นแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์และแกเรธ
อือฮึ
เซาเกตจะเข้าไปประดับยศเอาดาบ
ท่านเซอร์
ท่านประดับบา
ครับ
ด้วยความภาคภูมิใจกับถ้วยยูโรเอาไปแลกกันนะ
ครับ ครับผม
<laughs> โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด และก็ผมพจจิด้วยนะฮะ
ครับผม
กับ PPTV Sport Talk ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง พี พี ที วี Sport ทั้งทาง YouTube แล้วก็รวมถึงทาง Facebook Fanpage
ครับ
แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่กับ
ครับ
PPTV Sport Talk นะครับ กับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด แล้วก็ผมพจจินะฮะ เจอกัน อี พี หน้าครับ